รีวิวจูด Bellingham ยี่สิบสอง ยู บวกแปด
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
พี่จูด พี่จูด พี่จ
ลูกนี้ได้ยิงู
ดโอ้
ทำประตูได้
จูด Bellingham แฮมเบลลิงจูดจูด กูเหนื่อยกับมึงเหลือเกิน
บอลอย่างชาญฉลาด
กูเหนื่อยกับมึงเหลือเกิน
Mambo.
สไนเดอร์
Chapa. Doggy style. No te canses.
แต่แต่
ลูกนี้ได้เปิด
มงสวยเลยครับ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ลูกนี้ได้ยิง พวกเขานำยิงได้เฉียบขาด ที่ยิงได้
สไนเดอร์
ทำท่าจะเปิดบอล
จูดเบลลิงแฮม
พวกเขาได้ ได้เองมีโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
อืม
ทำประตูได้